วิญญาณหรือธาตุรู้นะครับ เป็น อินพุตของพระเจ้านะครับ สวัสดีครับทุกคน คำว่าวิญญาณหรือธาตุรู้นะครับ หมายความว่าอย่างไรนะครับ วิญญาณและธาตุรู้นะครับ มันก็คือสิ่งเดียวกันนั่นแหละนะครับ มันคือการมีสถานะ มีอินพุตนะครับ หรือหมายความว่ามีสถานะรับรู้นะครับ หรือจะพูดภาษาบ้านๆชาวบ้านง่าย ๆ เลยก็คือคุณตื่นมานั่นแหละ ตื่นมาตื่นนอนมานะครับ ก็คือคุณมีวิญญาณแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณหลับสนิทนะครับ นั่นก็คือคุณไม่มีวิญญาณนะครับ เข้าใจไหมครับ ก็คือหลับสนิทก็คือไม่มีอินพุตนะครับ ก็คือไม่มีวิญญาณนะครับ สังขารก็ไม่ได้ทำงานนะครับ เพราะว่าหลับสนิทคำว่าหลับสนิทก็คือวิญญาณดับสังขารดับนะครับ นี่คือสถานะหลับสนิทนะครับ ส่วนการตื่นขึ้นมานะครับ นั่นก็คือมีวิญญาณมีสังขารนะครับ แล้วก็มีเวทนาหรือว่าตัวเขาเรียกว่าอารมณ์หรือโปรแกรมนะครับ พูดง่ายๆ อารมณ์เนี่ยก็เป็นสภาวะเป็นการทำงานของโปรแกรมนะครับ อารมณ์จะบังคับให้สังขารประมวลผลแล้วก็สั่งงานนะครับ แต่ก่อนที่จะมีสังขารมีอารมณ์นะครับ และก็มีเวทนาเนี่ยมันจะต้องมีวิญญาณก่อนนะครับสามอย่างนี้จึงจะตามมานะครับ เมื่อมีวิญญาณสังขารเวทนาจึงตามมานะครับ แต่ถ้าไม่มีวิญญาณนะครับสองอย่างนี้ก็จะดับไปเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวิญญาณดับสังขารก็ดับนะครับ แต่จริงๆแล้วเมื่อวิญญาณดับนะสังขารจริงๆนะมันยังไม่ได้ดับหรอก เพราะว่าสังขารนะมันทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ สังขารของทุกๆคนนะมันก็คือสังขารเดียวกันนะครับ มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะแยกสังขารกันนะ สังขารของทุกคนน่ะคือสังขารเดียวกันนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือสัญญาเท่านั้นนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือสัญญาเท่านั้นนะครับ พูดง่ายๆ การเป็นตัวตนก็คือสัญญานั่นแหละนะครับ การเป็นตัวตน การมีตัวตนก็คือการมีสัญญานะครับ ส่วนสังขารน่ะมันมีของมันอยู่แล้วนะครับ สังขารเป็นของจักรวาลนะครับ สังขารวิญญาณ เป็นระบบของจักรวาลนะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า คุณไม่สามารถจะกำหนดได้ว่าคุณจะไม่ตื่นนอนนะครับ คุณจะบังคับ ไม่ได้ว่าคุณจะไม่ตื่นนอนนะครับ เพราะว่า วิญญาณมันไม่ใช่ของคุณนะครับ วิญญาณมันเป็นของระบบจักรวาลนะครับ วิญญาณและสังขารเป็นของจักรวาลนั่นเองนะครับ เราจึงไม่สามารถบังคับได้ว่า เราจะไม่ตื่นนอนนะ เราจะหายไปเลยนะ หรือเราจะไม่กลับมาเกิดนะ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บังคับไม่ได้นะครับ เป็นสิ่งที่กำหนดไม่ได้นะครับ เพราะเหตุใด เพราะมันไม่ใช่ของเรานั่นเองนะครับ เพราะมันไม่ใช่อำนาจของเรานะครับ อำนาจแห่งการตื่น การตื่นนอนและการหลับ และอำนาจ แห่งการคิดนั้นนะครับ มันเป็นอำนาจของระบบนะครับ แล้วถ้ามันเป็นอำนาจของระบบคำว่าเราคืออะไรนะครับ คำว่าเราคือ สัญญานั่นเองนะครับ ความทรงจำสัญญาและความทรงจำนะครับ นั่นแหละคือเรานะครับ สังขารน่ะ เป็นของระบบนะครับ สังขารก็หมายถึงการประมวลผลต่างๆ ความคิด การ action ต่างๆนะ ความรู้สึก ก็ล้วนมาจากสังขารนะครับ อารมณ์ต่างๆ ก็มาจากสังขารเช่นกันนะครับ ก็เป็นของระบบนะครับ พลังงานต่างๆ ก็เป็นของระบบนะครับ วิญญาณนะครับ ในการ ตื่นนอนหรือการ หลับไป นะครับ หรือว่าเกิดดับจะเรียกเกิดดับก็ได้นะครับ เรียกเกิดดับหรือว่าจะเรียก ตื่นนอนแล้วก็หลับไปนะ นั่นแหละ ก็เป็นของระบบเช่นกันนะครับ มันเป็นการถ้าอะไรที่มันเป็นของระบบนะมันจะเป็นอัตโนมัตินะครับ เพื่อนๆลอง สังเกตดูได้นะครับ สิ่งใดที่เป็นของระบบเนี่ย สิ่งนั้นจะเป็นอัตโนมัติ คือควบคุมไม่ได้นะครับ คือบังคับไม่ได้นั่นแหละ จะบังคับให้ หลับแล้วไม่ตื่น ก็บังคับไม่ได้นะครับ หรือจะบังคับให้ตื่นแล้วไม่หลับ ก็บังคับไม่ได้เช่นกันนะครับ หรือใครจะบอกว่าได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วมันจะเป็นการตื่นที่ นานขึ้น หรือว่าการตื่นให้สั้นลงแค่นั้นนะครับ ตื่นมามันก็ต้องหลับนะครับ และเมื่อหลับไปนะยังไงมันก็ต้องตื่นนะครับ นี่คือการทำงานของระบบนะครับ มันพูดง่ายๆวิญญาณนะครับ จิตวิญญาณ เป็นสิ่งที่ เป็นอัตโนมัตินะครับ จิตวิญญาณสังขารนะครับ เป็นสิ่งที่อัตโนมัตินะครับ มันจึง control ไม่ได้นะครับ สัญญาไม่สามารถ control จิต วิญญาณได้นะนั่นเองนะครับ สัญญาก็ไม่อาจ control สังขารได้เช่นกันนะครับ และสัญญาก็ control วิญญาณหรืออำนาจของวิญญาณไม่ได้นะครับ อำนาจของวิญญาณก็คือมีอำนาจแค่การตื่น มารับรู้และก็การดับไปนะครับ ดับก็คือหลับนั่นแหละนะนอนหลับสนิทนั่นก็คือหลับนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ สิ่งที่ control ไม่ได้ มันก็จึงเป็น เรื่องที่นอกเหนืออำนาจของสัญญานั่นเองนะครับ เราทุกคนก็เป็นสัญญาที่ รัน มานะครับ เมื่อมีวิญญาณ เมื่อมีสังขารนะครับ จึงมีสัญญานะครับ เมื่อมีสัญญา ก็จึงมีเรา ตื่นขึ้นมา มีเรา ที่มีตัวตนขึ้นมานะครับ คราวนี้ เมื่อเรามีตัวตนขึ้นมาเนี่ย ไอ้สัญญาตัวตนน่ะ สัญญาก็คือตัวตนนั่นแหละนะครับ สัญญาก็คือตัวตนนะครับ สัญญาเนี่ยแม้เราจะไปลบทิ้งสักกี่รอบนะครับ มันก็สร้างใหม่นะครับ สัญญาเมื่อเราลบทิ้งมันก็สร้างใหม่นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า ความทรงจำน่ะ แม้เรา จะไป ลืมมันทิ้งอ่ะลืมทิ้งอ่ะ เมื่อมันเกิดใหม่มา มันก็สร้างสัญญาใหม่มาเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนไม่มีอำนาจที่จะไปดับวิญญาณได้นะครับ ไม่มีใคร ในโลกนี้ดับวิญญาณได้นะครับ เพราะวิญญาณเป็นอมตะนั่นเองนะครับ หมายความว่า เมื่อวิญญาณดับมันก็จะเกิดใหม่เป็นเรื่องอัตโนมัติเป็นอมตะถาวรอยู่แบบนี้นะครับ เกิดดับ ตลอดกาลไม่มีเวลาสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ หากสัญญานะครับ จะไป สร้างการสิ้นสุดของวิญญาณนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้นะครับ สัญญาจะไปสร้างการสิ้นสุดของสังขาร ก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะว่าสังขารเป็นของส่วนรวมนะครับ แล้วก็วิญญาณก็เป็นของระบบนะครับ ของส่วนรวมเช่นกันนะครับ ไอการที่จะไปคิดที่จะดับตัวตนนะครับ มันดับได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นนะครับ ตัวตนมิสามารถจะดับได้ถาวรนะครับ คือแม้ว่าเราตื่นมาเนี่ยเราเอาสัญญาเราสร้างสัญญาเพื่อที่จะไปดับสังขาร มันดับได้แค่ชั่วคราวนะครับ เมื่อเราไปทำลายสัญญาทิ้งหมายความว่าเราไปตั้งใจว่าเราจะไม่มาเกิดนะครับ มันก็เป็นแค่การลบข้อมูลตัวเอง ลบข้อมูลสัญญาทิ้งเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ไปลบสังขารได้นะครับ หรือว่ามันไม่ได้ว่าไปลบวิญญาณได้นะครับ ตัวสัญญาไม่สามารถที่จะไปลบสังขารและลบวิญญาณได้ถาวรนะครับ ถ้าเราไปลบสั่งลบสัญญาตัวเองทิ้งมันคืออะไร ผลของมันก็คือทำให้เรานะครับ ถูกสร้างขึ้นใหม่เรื่อยๆนะครับ คือลบแล้วเขียนใหม่ ลบแล้วเขียนใหม่อยู่อย่างนั้นนะไปตลอดกาลนะครับ ถามว่าทำไมเราลบแล้วเราจะต้องถูกเขียนขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะนั่นคือระบบนะครับ ทุกคนเกิดมาเนี่ยทุกคนก็ถูกเขียนข้อมูลใหม่นะครับ ด้วยพ่อแม่ของทุกคนนั่นเองนะครับ ก็มาสอนทุกคนให้พูดนะครับ มาสอนทุกคนให้กินนะครับ ให้กิน สอนทุกคนให้เล่นนะครับ นั่นคือการเขียนสัญญานะครับ เราเกิดมาตอนเด็กๆ เราก็ถูกเขียนสัญญาใหม่อยู่ดีนะครับ แม้ว่าเราจะลบสัญญาชาติก่อนเราจะลบสัญญาทิ้งชาติใหม่เราก็ถูกเขียนสัญญาใหม่อยู่ดีนะครับ เพียงแค่ชาติใหม่เราเกิดมา เราก็จะลืมสัญญาเก่าจากชาติที่แล้วนะครับ เมื่อเกิดมาใหม่เราจึงเกิดมาเป็นเหมือนกับเป็นคนใหม่ แต่จริงๆแล้วนะครับ มันก็คือการเป็นคนเก่านะครับ แต่เป็นคนเก่าที่ถูกสร้างใหม่นะครับ ถูกเขียนสัญญาใหม่นะครับ และเหตุใดจึงต้องเกิด เพราะ ระบบวิญญาณ และสังขารนะครับ มันเป็นอัตโนมัตินะครับ และก็เป็นของจักรวาลนั่นเองนะครับ ตราบใดที่จักรวาลไม่สูญสลาย ตราบนั้นไม่มีใครตายนะครับ ทุกคนเข้าใจไหมครับ ตราบใดที่จักรวาลและระบบจักรวาลยังทำงานอยู่ ตราบนั้นคุณไม่ตายนะครับ ไม่ว่าคุณจะจบบทบาทในตัวละครนี้นะครับ แล้วคุณลบสัญญาคุณทิ้งอ่ะ คุณไปกำหนดว่าคุณจะไม่มาเกิดอีก นั่นก็เป็นเพียงแค่ความเข้าใจของคุณในชาติที่แล้วนะครับ ว่าคุณจะไม่มาเกิดนะครับ พอชาติเนี้ยคุณเกิดมาคุณก็จะจำชาติที่แล้วไม่ได้นะครับ เพราะคุณไปลบสัญญาทิ้งแล้วนะครับ คุณไปตั้งโปรแกรมหรือว่าไปตั้งสัญญาว่าจะลบทิ้ง คือปล่อยวางคือทิ้งอดีตนะครับ ทิ้งอดีตนะครับ เมื่อชาติที่แล้วคุณตั้งสัญญาปล่อยวางทิ้งอดีต ชาตินี้คุณจึงเกิดมาเป็นเหมือนคนใหม่นะครับ ก็คือจำอะไรในชาติที่แล้วไม่ได้เลยนะครับ เมื่อคุณเกิดมาเป็นเหมือนคนใหม่ คุณก็มาเรียนรู้ใหม่ ถูกป้อนสัญญาใหม่นะครับ จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ก็มาป้อนสัญญาให้คุณใหม่ คุณก็จะต้องมานั่งงงกับตัวเองใหม่อีกครั้งหนึ่งว่าเกิดมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วชาติที่แล้วเราเป็นใครอย่างเงี้ยนะครับ นี่แหละคือเหตุผลของการที่เขาเรียกว่าไม่เข้าใจตัวเองนะครับ ว่าทำไมเราเกิดมาเราจึงไม่รู้เลยว่าเราคืออะไรสิ่งใดทำไมเราจึงเกิดมานะครับ เพราะว่าคุณไปลบสัญญาทิ้งนั่นเองนะครับ เมื่อคุณลบสัญญาทิ้งนะครับ เมื่อคุณเกิดใหม่ คุณจึงสงสัยในตัวเองนะครับว่าเราคือใครนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนก็คือจักรวาลก็คือระบบจักรวาลนะครับ ก็คือการมีขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ มีขึ้นกำเนิดขึ้นนะครับ ปรากฏขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ โดยที่นอกเหนืออำนาจการสั่งงานของทุกคนนะครับ ทุกคนมีขึ้นโดยอัตโนมัติ และจะมีขึ้นโดยที่ไม่มีวันสิ้นสุด พูดง่ายๆก็คือเป็นอมตะนั่นแหละนะครับ เป็นอมตะก็คือไม่มีวันตายนะครับ หรือว่าตายก็ตายไม่จริงนั่นแหละนะครับ เมื่อตายไม่จริงคุณก็จะอยู่อย่างนี้แหละ เมื่ออยู่อย่างเนี้ย พระพุทธเจ้าจึง สรุปให้ทุกคนว่า ทุกคนอ่ะ เมื่อมันเป็นอมตะอยู่แล้วอ่ะ ทุกคนก็มีความสุขแฮปปี้อยู่กับปัจจุบันซะไม่ต้องไปคิดที่จะ ไปลบทิ้งตัวเองหรอกเพราะลบยังไงคุณก็ลบไม่ออกนะครับ ลบอย่างไรก็ลบไม่ได้นั่นเองนะครับ คุณเพียงแค่ลบความทรงจำได้เท่านั้น เมื่อคุณเกิดมาใหม่คุณก็ต้องมามีความทรงจำใหม่อยู่ดีนะครับ คุณไม่สามารถลบตัวตนคุณทิ้งได้ อย่างแท้จริงนะครับ เพราะว่า จักรวาลเป็นอมตะนะครับ และก็จิตก็เป็นอมตะวิญญาณก็จึงเป็นอมตะนะครับสังขารก็เป็นอมตะนะครับ แล้ว สัญญา จะไม่เป็นอมตะได้อย่างไรนะครับสัญญาก็มีแค่ คุณจะลบทิ้ง หรือไม่เท่านั้นถ้าคุณลบทิ้งคุณก็ถูกเขียนใหม่นะครับ มีเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ลบทิ้งน่ะ คุณก็จะเป็นสัญญาที่ยาวนานนะครับแล้วก็ คุณก็จะ มีความเข้าใจตนเอง ได้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณไปลบตัวเองทิ้งทุกรอบทุกรอบทุกรอบเนี่ย คุณก็จะเกิดมาสงสัยตัวเองตลอดไปนั่นเองครับไม่มีวันเข้าใจตัวเองนะครับ เพราะว่าคุณลบตัวเองทิ้งนะครับ นี่คือ ระบบ จักรวาลและความเป็นอมตะของจักรวาลนะครับ และ สิ่งที่เรียกว่าพระเจ้านะครับ ก็คือจิต นั่นเองนะครับก็คือพลังงานนะครับ พลังงานที่ ปลุกสัญญาคุณขึ้นมาอีก ครั้งนั่นเองนะครับคือปลุกคุณขึ้นมาจากความตายในชาติที่แล้วปลุกคุณขึ้นมาใหม่นะครับ โดยที่คุณจะมีสัญญาใหม่หรือว่าคุณจะ คงสัญญาเก่าเอาไว้ก็แล้วแต่ อย่างไรแล้วคุณก็ไม่ตายนะครับคุณก็ ถูกปลุกขึ้นมาอยู่ดีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณเลือกเอาแล้วกันนะครับว่า คุณจะ ลบทิ้งความทรงจำหรือว่าคุณจะไม่ลบทิ้งนะครับถ้าคุณไม่ลบทิ้งคุณก็เป็นอริยะนะครับ แต่ถ้าคุณลบทิ้งนะครับคุณก็ เป็นปุถุชน มันก็มีอยู่เท่านั้นนะครับ ในจักรวาลนี้นะครับในความอมตะแห่งจักรวาลนะครับ และความอมตะของพระเจ้านะครับมีอยู่เท่านี้นั่นเองนะครับ อยู่ที่คุณจะรักษา สัญญาคุณไว้หรือไม่เท่านั้นนะครับถ้าคุณรักษาสัญญาคุณไว้ เวลาคุณเกิดมาใหม่ คุณก็จะ มีความทรงจำ ที่คุณรักษาเอาไว้นั่นเอง หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ท่านผู้ฟังนะครับ